มาเริ่มดูต่อกันในแผนกที่2นะคะยังเป็นโจทย์ข้อเดิมอยู่นะคะในแผนกที่2เนี่ยค่ะ ลักษณะการทำจะทำเหมือนกับแผนกแรกเลยแต่มันจะมีจุดต่างกันอยู่ที่2จุดนะคะดูหน้าจุดแรก ตรงที่ครูทำเป็นตัวหนังสือสีแดงไว้เห็นไหมนะคะถ้าเป็นแผนกแรก ตรงนี้ค่ะงานระหว่างทำต้นงวดจะต้องบวกด้วยหน่วยที่เริ่มผลิตสำหรับแผนกแรกเท่านั้น ตั้งแต่แผนกอื่นต่อไปมีการส่งงานกันกี่แผนกก็แล้วแต่ตั้งแต่แผนกที่2เป็นต้นไปเราจะบวกด้วยหน่วยที่รับโอน นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแผนกเริ่มแรกนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะนักศึกษาสังเกตเห็นถ้าเป็นแผนกแรกจะไม่มีตัวเลขแถวรับโอนเห็นไหมคะเพราะว่าเขาเริ่มเป็นผลิตเป็นแผนกแรกแต่ถ้าเป็นตั้งแต่แผนกที่2เป็นต้นไปจะต้องมีช่องรับโอนด้วยเนื่องจาก แผนกที่2จะผลิตได้ก็จะต้องรับโอนมาจากงานมาจากแผนกที่1ถ้าบริษัทเรามี3แผนกแผนกที่3จะผลิตได้ก็ต้องมีการรับโอนงานมาจากแผนกที่2เพราะฉะนั้นตั้งแต่แผนกที่2เป็นต้นไปก็จะมีช่องรับโอนนะคะแต่ข้างหน้าการเขียน report นะคะอะไรคล้ายกันหมดเลยเรามาเริ่มดูค่ะ เริ่มแรกขั้นที่1รายงานจำนวนหน่วย รายงานจำนวนหน่วยนะคะเราก็ต้องหาหน่วยที่ต้องผลิตก่อนคำว่าหน่วยที่ต้องผลิตคือเราจะต้องแผนงานไว้นะคะหน่วยที่ต้องผลิตมาจากงานระหว่างทำต้นงวดบวกด้วยหน่วยที่รับโอนงานระหว่างทำต้นงวดไปดูข้อมูลค่ะมีไหมมีก็ลงไม่มีก็เป็นศูนย์ไปนะคะข้อนี้ มีไหมคะมีค่ะ 4,000 บาท 4,000 ชิ้นค่ะขอโทษทีหน่วยที่รับโอนบางโจทย์ก็จะบอกมาบางโจทย์ก็ไม่บอกไม่บอกก็ไม่ผิดค่ะเราจะต้องรู้ข้อมูลหน่วยที่รับโอนโอนมาจากไหนก็โอนมาจากแผนกที่1เราไปย้อนดูข้อมูลของแผนกที่1ก็ได้ค่ะเพราะเราทำเสร็จแล้วครูย้อนดูข้อมูลนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมหน่วยที่ทำเสร็จและโอนออก ขั้นที่1ของแผนกที่1อะค่ะหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออก 74,000 ชิ้นก็ตรงนี้ค่ะคือส่งไปแผนกที่2เพราะนั้นก็เอายอดตรงนี้ไปลง นั่นก็หมายความว่างานต้นงวดมี 4,000 ชิ้น นะคะแล้วงวดบัญชีนี้รับโอนมาอีก 74,000 ชิ้นแสดงว่าแผนกที่2ในเดือนนี้นะคะจะต้องผลิตให้ได้ทั้งหมด 78,000 ชิ้น อันนี้คือหน่วยที่ต้องผลิต ต่อมาพอเรารู้แล้วเราต้องผลิตให้ได้ 78,000 ชิ้นเราก็มาเริ่มลงมือทำงานเวลาเริ่มลงมือทำงานก็มีงานที่ทำเสร็จแล้วโอนออกนะคะโอนไปไหน ข้อนี้มีอยู่2แผนกถูกไหมคะแสดงว่าจบจากแผนกนี้แล้วขายได้เลยมันก็จะโอนเข้าสินค้าสำเร็จรูปนะคะหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออกนะคะ 70,000 ชิ้นหรือ 70,000 หน่วย งานที่ทำเสร็จแต่ยังไม่ได้โอนออกนะคะแต่ยังไม่ได้โอนออกมีก็ลงไม่มีก็ไม่ต้องนะคะเอาข้อนี้มี 5,000 ชิ้นเสร็จแต่ยังไม่ได้โอนเข้าโกดังสินค้างานระหว่างทำปลายงวดมีไหมงานระหว่างทำปลายงวดคืองานที่ยังทำไม่เสร็จในงวดบัญชีนี้เดี๋ยวเราจะต่อในงวดบัญชีหน้ามีก็ลงไม่มีก็ไม่ต้องข้อนี้มีก็ครบ3ตัวถ้ามีครบก็จะมีครบแค่3นี้นะคะ3ตัวนี้แต่ถ้าโจทย์ข้อไหนไม่มีอย่างเช่น งานที่ทำเสร็จแต่ไม่ได้โอนออกไม่มีไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ นะคะหรืองานระหว่างทำปลายงวดไม่มีก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะยอดรวมออกมาหน่วยที่ผลิตได้นะคะหน่วยที่ผลิตได้ 78,000 หน่วยที่ผลิตได้กับหน่วยที่ต้องผลิต2ยอดนี้ค่ะเหมือนแผนกแรกเลยหน่วยที่ต้องผลิตกับหน่วยที่ผลิตได้จะต้องเท่ากันเสมอนะคะจะต้องเท่ากันเสมอนะ ต่อมาเสร็จแล้วขั้นที่1ค่ะต่อมาในขั้นที่2หน่วยเทียบสำเร็จรูปหน่วยเทียบสำเร็จรูปหมายถึงงานที่เราผลิตได้ในระหว่างงวดนี้ก็เราก็มาเริ่มดูกันงานที่ผลิตได้นะคะก็มีหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออกนะคะทำเสร็จรับโอนมา 70,000 ชิ้นหรือ 70,000 หน่วย ทีนี้ไปดูที่โจทย์ค่ะถ้าเราไปดูที่โจทย์ นะคะถ้าเราไปดูที่โจทย์ ข้อนี้ค่ะ DM ของแผนกที่2จะไม่มี DM ของแผนกที่2จะไม่มีถ้าไม่มีนั่นหมายความว่าในแผนกที่2ไม่ได้ใช้วัตถุดิบแล้ว นะคะไม่ได้ใช้วัตถุดิบแล้วจะใช้แต่ DL กับ MO ซึ่ง DL กับ MO รวมกันมันก็คือ CC คือต้นทุนแปรสภาพนะคะเพราะฉะนั้นทำเสร็จแล้วโอนออกนั่นหมายถึงงานเสร็จ 100% ก็ต้องใช้ CC 100% คือ 70,000 นะคะ 70,000 หน่วย ต่อมางานที่ทำเสร็จ คำว่าทำเสร็จแต่ไม่ได้โอนออกนะคะรับโอนมาทำนะคะทำเสร็จแต่ไม่ได้โอนเนี่ยค่ะรับโอนมา 5,000 ชิ้น DM ไม่ต้องลงนะคะ DM ไม่ต้องลงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ DM ใครจะแดดไปก็ได้นะคะใครจะแดดไปก็ได้ส่วน CC ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้โอนออกตามแต่ keyword สำคัญอยู่ที่คำว่าทำเสร็จเพราะฉะนั้นทำเสร็จนั่นหมายความว่าใช้ 100% ค่ะก็คือใช้ CC ไปทั้งหมด 5,000 หน่วย งานระหว่างทำปลายงวด งานระหว่างทำปลายงวดงานระหว่างทำปลายงวดแสดงว่าทำเสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จแต่รับมาทำเท่าไหร่คะ 3,000 ชิ้นหรือ 3,000 หน่วยก็ลงไปที่รับโอนทีนี้ CC ถ้ายังทำไม่เสร็จเราจะไปคิด 100% เหมือน2ตัวบนไม่ได้เราก็ต้องไปดูขั้นความสำเร็จไปดูในโจทย์นะคะเปิดโจทย์คู่กันไว้เตรียมโจทย์เตรียมเครื่องคิดเลขนะคะขั้นความสำเร็จ ขั้นความสำเร็จของงานระหว่างทำปลายงวด ดูสิคะ CC กี่เปอร์เซ็นต์ CC บอกว่า 25% นั่นหมายความว่าทำงานระหว่างทำปลายงวดอะคืองานที่ยังทำไม่เสร็จอะ ใช้ CC ไปทั้งหมด 25% ก็ 3,000 คูณ 25% ก็คือ 750 เสร็จแล้วรวมยอดค่ะรวมยอดรับโอนแล้วก็รวมยอด CC รับโอนยอดรวม 78,000 ค่ะ CC ใช้ CC ไปทั้งหมด 75,750 ครูให้ดูที่ช่อง DM ไม่มีเขียนเลยค่ะไม่มีเขียนเลยไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนี้ทุกข้อนะคะถ้าบางข้อแผนกที่2มีการใส่วัตถุดิบด้วยก็ต้องคิดปกติลงปกติลงเหมือนกับ CC แต่ข้อนี้แผนกที่2เขาหมายความว่าเขาลงวัตถุดิบตั้งแต่แผนกแรกแล้วแผนกที่2ใช้แต่แรงงานกับค่าใช้จ่ายในการผลิตพวกค่าน้ำค่าไฟซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ช่องนี้ M ไม่ต้องเขียนก็ได้ ในแผนกที่2ก็จะมีแต่ช่องรับโอนกับ CC เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูโจทย์ก่อนนะคะว่าลักษณะโจทย์หรือว่าลักษณะการผลิตของบริษัทนั้นเป็นยังไง เสร็จแล้ว2แผนกค่ะเสร็จแล้ว2แผนกต่อมาค่ะแผนกที่ โทษทีค่ะต่อมาเป็นขั้นที่3กับขั้นที่4ขั้นที่3คือขั้นต้นทุนรวมพอได้ต้นทุนรวมแล้วเราก็มาหาต้นทุนต่อหน่วยขั้นนี้จะเป็นจำนวนเงินจะออกมาเป็นบาท report เขียนเหมือนกับขั้นที่1เลยค่ะ นะเขียนโทษทีค่ะ report เขียนเหมือนกับแผนกที่1เลยเริ่มจากค่ะ งานระหว่างทำต้นงวดนะคะงานระหว่างทำต้นงวดไปดูข้อมูลในโจทย์ค่ะงานต้นงวดคืองานเก่าทำไม่เสร็จเอามาผลิตต่อมีต้นทุนตามมาเท่าไหร่เราก็ลงไปนะคะเราดูข้อมูลนะคะข้อมูลก็ให้มาข้อมูลให้มาทั้ง DM DL แล้วก็ MO แต่ถ้าเป็นวิธี weight ก็คือถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ต้นทุนของเก่าของใหม่เราจะไม่แยกกันเราจะเอามารวมกันเพราะฉะนั้น DM นะคะรับโอนนะคะรับโอนแล้วก็ DM จะไม่มีข้อมูลแต่ CC มีมา CC ก็จับมา CC ได้มาจาก DL กับ MO จับมาบวกกันนะคะออกมาเป็น CC นะคะช่องรวมค่ะช่องรวมอยู่ช่องข้างหน้านะหมายความว่าต้นทุนงานระหว่างทำต้นงวดมีต้นทุนตามมา 11,000 ต้นทุนตัวนี้เป็นต้นทุนของ CC บวกต้นทุนงวดปัจจุบันไปดูในโจทย์ค่ะต้นทุนงวดปัจจุบันมีอะไรมาบ้าง นะคะมีอะไรมาบ้างรับโอนมีมาไหมคะ ไม่มีมาแต่จริงๆแล้วมีค่ะ งานนี้เป็นงานที่เรากำลังผลิตแผนกที่2แผนกก็ต้องส่งมาจากแผนกแรกที่แผนกชิ้นมาขั้นที่1จำได้ไหมคะ ทีนี้ในขั้นที่3 ตรงนี้ค่ะดูจากตรงนี้ ดูจากขั้นที่ 5 ของแผนกแรกนี่ค่ะหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออกในขั้นที่ 1 ที่เราลงหน่วยที่รับโอน 74,000 ชิ้นนะคะพอมาขั้นที่ 3 เราต้องเอายอดเงิน 574,516.76 ตัวนี้ไปลงเอาตัวนี้ไปลงนะคะตัวนี้ไปลงตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ได้มาจากครูย้ำอีกทีนะคะขั้นที่ 5 ของแผนกแรก มี DM ไหมคะมีก็ลงไม่มีก็ไม่ต้องซึ่งข้อนี้ไม่มี มี CC ไหม CC ไม่ได้บอกมาตรงๆแต่ CC ได้มาจาก DL บวกกับ MO ค่ะก็รวมกัน ก็สรุปว่า งานเราสรุปยอดรวมของต้นทุนงวดปัจจุบันนะคะเราก็ต้องเอานะคะเราก็ต้องเอารับโอน 500,000 กว่าบาทกับ CC 200,000 กว่าบาทมารวมกันอันนี้คือแยกเป็นต้นทุนเก่ากับต้นทุนใหม่ ทีนี้มารวมการรวมคือการบวกบวกลงมาเลยค่ะบวกยอดรวม บวกยอดรวมลงมานะคะบวกยอดรวมลงมาได้ 805,516.76 รับโอนดึงลงมาค่ะ DM ไม่มีนะคะไม่มีแดดเหมือนครูหรือไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ CC ก็จับมารวมกันค่ะ 231,000 อันนี้คือต้นทุนรวม ต่อมาเราอยากได้ต้นทุนต่อหน่วยหรือต่อชิ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหน่วยเทียบสำเร็จรูปมาหารหน่วยเทียบสำเร็จรูปคืออะไรหน่วยเทียบสำเร็จรูปก็มาจากขั้นที่2ไงคะ ไปเอายอดรวมของขั้นที่2ค่ะครูย้อนให้ดูนะคะครูย้อนให้ดูเวลาพวกเราทำงาน report เราอยู่หน้าเดียวกันใช้ลูกศรโยงค่ะจะได้ไม่งงว่าตัวเลขมาจากไหนหน่วยเทียบสำเร็จรูปคือขั้นที่2ค่ะกลับไปขั้นที่2นะคะขอโทษด้วยนะคะกลับไปขั้นที่2ค่ะกลับไปดูขั้นที่2นะ กลับไปดูขั้นที่2ขั้นที่เป็นยอดรวมตรงที่เป็นยอดรวมนะคะ ขั้นที่2ตัวที่เป็นยอดรวมยอดรวมค่ะรับโอน 74,800 ชิ้นนะคะ DM ไม่มีค่ะ CC เอาช่องรวมนะคะที่เราขีดเส้นคู่ไว้ของขั้นที่2นะคะ 75,750 จับมาหารกันค่ะช่องรวมไม่มีตัวหารนะคะเว้นไว้ ช่องรับโอนค่ะเอา 500,000 กว่าตั้งหารด้วย 78,000 ออกยอดทศนิยมใช้5หลักเหมือนแผนกแรกนะคะใช้5หลักโอเคหัดกดเครื่องนะคะแล้วหัดปัดจุดทศนิยมด้วยนะครูใช้ทศนิยม5หลักนั่นหมายความว่าจะปัดไม่ปัดให้ไปดูตำแหน่งที่6ถ้าตำแหน่งที่6เป็นเลข5ขึ้นไปปัดค่ะ ถ้าตำแหน่งที่6เป็น1ถึง4ไม่ต้องปัดแล้วถามอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะมันลงมาอย่างเงี้ยไม่เขียนศูนย์ได้ไหมไม่เขียนศูนย์ก็ได้ในเมื่อกดออกมามันมี4ตำแหน่งก็เขียนแค่4ตำแหน่งกดมามี2ตำแหน่งก็เขียนแค่2ตำแหน่งแต่อันนี้ครูทำให้กลัวว่าพวกเราจะงงครูก็เลยใส่ศูนย์ลงไปให้มันครบ5หลักนะคะ DM ไม่มีค่ะ DM ไม่มี ส่วน CC ก็เอา 200,000 กว่าบาทตั้งแล้วหารด้วย 5,750 ทศนิยม5หลักเหมือนกัน นั่นหมายความว่า ของที่รับโอนมานะคะมีต้นทุนอยู่ที่7บาทกว่า นะคะต้นทุน7บาทกว่าส่วน CC ที่มาใส่ใน งวดนี้แผนกนี้อยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ3บาทกว่า เราจะหายอดรวมของต้นทุนต่อชิ้นก็ต้องเอารับโอนกับ CC มาบวกกันสรุปแล้วต้นทุนต่อชิ้นของงานทั้งสองแผนกต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ 10.41510 ได้แล้วค่ะขั้นที่3กับขั้นที่4ต่อมาขั้นที่5ค่ะขั้นสรุปต้นทุนขั้นสรุปต้นทุนขั้นสรุปต้นทุนต้องสรุปอะไรบ้างนะคะต้องสรุปอะไรบ้างให้ไปดูวิธีการจำค่ะขั้นที่5จะสรุปอะไรให้ไปดูขั้นที่2ครูย้อนกลับไปขั้นที่2ค่ะ เห็นไหมที่ครูลงพื้นแดงไว้ ขั้นที่2หนูเขียนอะไรไว้หนูคำนวณชิ้นอะไรไว้ขั้นที่5สรุปต้นทุนตามนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ขั้นที่2มีหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออก1บัญชีเสร็จแล้วไม่โอนอีก1งานระหว่างทำไปอีก1ก็คือเดี๋ยวเราต้องคิดต้นทุนของ3ตัวนี้แล้วออกมาเป็นยอดรวม ไปค่ะทีละตัว มาเริ่มดูเลยหน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออก ทำเสร็จแล้วโอนออก ทำเสร็จแล้วโอนออกทำเสร็จนั่นหมายความว่าต้นทุนเป็นต้นทุนรวมต้องใช้ต้นทุนรวม10บาทกว่าตัวนี้นะคะ ต้องใช้ต้นทุนรวม10บาทกว่าตัวนี้ ต้องใช้ต้นทุนรวม10บาทกว่าตัวนี้เราก็ไปดูหน่วยที่ทำเสร็จและโอนออก นะคะหน่วยที่ทำเสร็จและโอนออกมีอยู่ 70,000 ชิ้นค่ะใช้ต้นทุนรวม10บาทกว่าออกยอดค่ะ ออกยอด ต่อมาเสร็จแต่ไม่โอนเสร็จแต่ไม่โอนมีกี่ชิ้นย้อนไปดูขั้นที่2ก็ได้ค่ะดูนะเสร็จแต่ไม่โอนมีเท่าไหร่คะ 5,000 เห็นไหมคะ 5,000 ชิ้นนะเอา 5,000 ชิ้น keyword ประเด็นอยู่ที่ทำเสร็จถ้าทำเสร็จใช้ต้นทุนรวมค่ะ10บาทกว่าออกยอด ต่อมาค่ะงานระหว่างทำปลายงวดมีกี่ชิ้นนะกลับไปดูที่ขั้นที่2ค่ะ งานระหว่างทำปลายงวดดูดีๆนะคะขั้นที่2ถ้านักศึกษามองขึ้นไปเสร็จโอนกับเสร็จไม่โอนอะตัวเลขเขาจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมเพราะทุกอย่างเสร็จแล้วเป็น 100% แต่งานระหว่างทำปลายงวดเห็นไหมคะ เห็นไหม รับโอนมี 3,000 ชิ้นคือรับโอนมา 3,000 ชิ้นแต่มีการลง CC ไปทั้งหมด750มันไม่เท่ากันเห็นไหมคะตัวเลขนั่นหมายความว่าครูกำลังจะบอกพวกเราว่าเราต้องแยกคิด เพราะว่ารับโอนมันต้นทุน กี่บาท CC ต้นทุนกี่บาทมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแยกคิดสรุปนะคะรับโอน 3,000 3,000 นะคะแล้วก็ CC เอาไปคิด750นะอ่ะไปค่ะไปที่รับโอนอย่าเพิ่งลงยอดรวมนะคะไปที่รับโอนก่อน รับโอนเมื่อกี้มี 3,000 ใช่ไหมคะ รับโอนเมื่อกี้มี 3,000 ไปตรงนี้ค่ะเห็นไหมอ่ะคุณย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมคะโอเคไหม อ่ะนะรับโอน 3,000 นะคะแล้วก็ CC 750 นะ อ่ะรับโอน 3,000 ค่ะไปดูต้นทุนรับโอนค่ะตัวบนเห็นไหม7 บาทกว่าจับคูณกันแล้วออกยอดค่ะ CC เอากลับไปดูอีกทีนึง CC ใช้ไป750หน่วยค่ะ ก็เอา750ตั้งคูณด้วยต้นทุนของ CC 3 บาทกว่า ออกยอดค่ะ เสร็จแล้ว เอารับโอนกับ CC บวกกันค่ะจับบวกกันรับโอนกับ CC บวกกันแล้วออกยอดไปที่รวมนั่นหมายความว่างานระหว่างทำปลายงวด ไอ้ส่วนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ คืองานยังผลิตไม่เสร็จแต่ต้นทุนของงานที่ผลิตไปแล้วมีต้นทุนอยู่ที่ 24,000 กว่าบาท สุดท้ายรวมยอดค่ะสุดท้ายรวมยอด บวกรวมกัน3ตัวเลยเสร็จโอนเสร็จไม่โอนแล้วก็วิปปลายวิปคืองานระหว่างทำนะคะ รวมกันออกมา ตัวเลขของขั้นที่5จะต้องเท่ากับขั้นที่3เสมอ อุ้ยอาจารย์ไม่เท่ากันแต่มันไม่เท่ากันนักศึกษาดูนะคะมันดิฟกันที่ทศนิยมคิดออกมาแล้วก็ประมาณ3สตางค์3สตางค์4สตางค์กว่าอันนี้ถือว่าเท่ากันที่มันดิฟกันแบบนี้เพราะว่าเราใช้ทศนิยม5หลักนี่ขนาดเราใช้5หลักนะคะถ้านักศึกษาใช้2หลักมาตั้งแต่ขั้นที่หาขั้นที่4ตรงนี้หนูจะเทียบกันไม่ได้เลยตัวเลขมันจะต่างกันเยอะนี่คือเหตุผลว่าทำไมครูถึงให้ใช้ทศนิยม5หลัก นะคะโอเคเนาะอ้าวสุดท้ายตอนนี้สรุปแล้วว่า หน่วยที่ทำเสร็จแล้วโอนออกบริษัทมัทุรสมี2แผนกใช่ไหมคะแผนก1ส่งมาแผนก2ตอนนี้แผนก2ทำเสร็จแล้วแสดงว่ามันต้องกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปสรุปแล้วเดือนนี้มีสินค้าสำเร็จรูปพร้อมขายอยู่เท่าไหร่คะ 70,000 ชิ้น 70,000 ชิ้นมีต้นทุนอยู่ที่ 729,057 บาทโอนไป FG FG คือ Finish Good นะคะ Finish Good Finish แปลว่าเสร็จ Goods แปลว่าสินค้าคือสินค้าที่เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอายอดนี้ค่ะเอาไปลงบัญชีนะเป็นรายการที่2เราไปลงบัญชีกันค่ะ ลงบัญชีเหมือนกับแผนกแรก รายการแรกค่ะเบิก DM DLMO เข้าสู่กระบวนการผลิต ก็เดบิตงานระหว่างทำแผนกที่2อ้าววัตถุดิบหายไปไหนก็แผนกนี้ไม่ได้ใช้วัตถุดิบไงคะก็ไม่ต้องเขียนค่ะใช้แต่ CC CC ประกอบด้วยค่าแรงงานกับค่าใช้จ่ายในการผลิต ตรงนี้ต้องเอามาจากต้นทุนไหนเสมอคะ ต้นทุนปัจจุบันนะ อย่าลืมนะคะ ตอนสอบชอบทำผิดมาให้ครูเอาไปใช้ต้นทุนเก่าคือต้นทุนต้นงวดใช้ไม่ได้ ต้นทุนต้นงวดมันก็บันทึกไปเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเราจะมาบันทึกซ้ำอีกทำไม เราก็ต้องบันทึกด้วยต้นทุนงวดปัจจุบัน เสร็จแล้วรวมกันค่ะเป็นงานระหว่างทำนะคะ แล้วก็อธิบายรายการเบิก DL และ MO เข้ากระบวนการผลิต ผลิตเสร็จแล้วพร้อมส่งใช่ไหมคะ พร้อมส่งตามออเดอร์ลูกค้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดบิตด้วยสินค้าสำเร็จรูป เพราะบริษัทนี้2แผนกจบ เดบิตสินค้าสำเร็จรูป เครดิตงานระหว่างทำแผนกที่2 ตัวเลขเดี๋ยวเราจะเอามาจากขั้นที่5นะคะ อธิบายรายการโอนงานระหว่างทำแผนกที่2ไป FG FG คือสินค้าสำเร็จรูป 70,000 ชิ้น 70,000 ชิ้นดูค่ะ เป็นเงินเท่าไหร่ ตัวเลขดูตรงนี้ค่ะ ดูนะ ตรงนี้เลย ขั้นที่5ของแผนกที่2 ตรงงานที่ทำเสร็จแล้วโอนออกเห็นไหมคะ 70,000 ชิ้นต้นทุน 700,000 กว่าบาท เอาตัวนี้ไปลง ตัวนี้ไปลง 729,057 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ รายงานต้นทุนการผลิต 2 แผนกนะคะ โดยเราคำนวณวิธี Weighted Average นะคะ ในคลิปนี้ครูก็ขอจบวิธี Weighted Average ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแบบ FIFO เราจะไปเรียนต่อกันในคลิปหน้า ให้นักศึกษาลองทบทวนนะคะ ลองทบทวนใหม่นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ไลน์มาถามครูก็ได้นะคะ หรือว่าดูคลิปนี้ซ้ำสำหรับในเรื่องนี้ครูขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ